ตัวละครชลกรค่อนข้างนิสัยแย่นะคะ แบบปากหมาใจร้ายทำร้ายร่างกาย อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าใครทนไม่ไหวสามารถกดสคิปได้นะคะ
ตอนที่สาม ร่างสวยเปลือยล่อนจ้อนอยู่ตรงหน้าชลกรสำรวจด้วยสายตาอย่างพอใจ เห็นแบบนี้ซ่อนรูปเหมือนกันนะเรา อย่าทำอะไรตุ๊กตาเลยนะคะ หากก้มลงกราบแทบเท้าแล้วชลกรปล่อยไปหญิงสาวก็พร้อมทำฉันจะทนุถนอมหล่อนไม่ต้องกลัว ไม่ ภริตาแผดเสียงแหลมดังลั่นทันทีที่ชลกรประชิดล่าง ฉันไม่ได้ต้องการให้หล่อนร้องแบบนี้ซะหน่อย ชลกรปิดปากหล่อนไว้แล้วใช้เชือกผูกเสื้อคลุมมัดปากไว้แทน ฉันอยากให้หล่อนครางมากกว่าภริตารู้สึกอ่อนแอเหลือเกินหล่อนไม่สามารถต่อกรกับชลกรได้เลยร่างกายไม่ใช่ของหล่อนอีกแล้วเมื่อชลกรสำรวจทุกส่วนมือเรียวขยำซวงเต้าแรงๆจนเกิดรอยแดงภริตาดิ้นรนด้วยความเจ็บ จมูกโด่งเกลี่ยใบหน้าและลำคอยังสูดกลิ่นหอมเข้าสู่ปอด ลมหายใจกระชั้นถี่เริ่มเข้าสู่ปกติเสียงครางเมื่อคู่เปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้นชลกรผงกศีรษะขึ้นมองภริตาที่ใบหน้าเปื้อนไปด้วยคราบน้ำตา ร้องไห้หาพระแสงอะไรวะ ชลกรลุกขึ้นผลักศีรษะภริตาแรงจนหล่อนชนเข้ากับหัวเตียงหญิงสาวเบิกตากว้างตกใจไม่น้อยที่ยังทำหน้านิ่งมองคนที่ดึงผ้านวมขึ้นมาปิดกายตนเองแล้วหันหลังร้องไห้กระซิก คิดว่าตัวเองเป็นนางเอกละครหลังข่าวหรือไงฮะ ชลกรกระชากแขนภริตาให้ลุกขึ้น คนชนข่มขืน คนพูดกลืนคำนั้นลงคอเมื่อเห็นสายตาและท่าทางเยาะเย้ยชลกรหัวเราะเสียงดัง ท่าทางอยากจะเป็นนางเอกละครจริงๆด้วย แต่ตุ๊กตาไม่สมยอม เหรอ ชลกรเท้าเอวมองภริตาเหยียดเหยียด แต่เมื่อกี้หล่อนครางด้วยความสุขสมไม่ใช่หรือไงข่มขืนบ้าบออะไร ตุ๊กตาจะ ภริตาหุบปากลงเสียก่อนแต่ชลกรก็รู้ว่าหล่อนจะเอ่ยคำใดต่อ จะฟ้องพ่อฉันเหรอ ชลกรนั่งลงบนเตียงบีบคางมน ฟ้องว่าอะไรจ๊ะฟ้องว่าฉันข่มขืนหล่อนเหรอมีอะไรสึกหรอเหรอ เอากับฉันนี่ไม่ท้องนะสบายใจได้ ภริตาสะบัดหน้าออก พอใจหรือยังถ้าพอใจก็ออกจากห้องไปได้ละ นี่หล่อนกล้าไล่ฉันเหรอลืมไปหรือไงว่านี่มันบ้านฉัน ชลกรจิ้มนิ้วลงข้างขมับภริตาจนหล่อนหน้าหงาย ไม่ลืมค่ะแต่ตุ๊กตาให้คุณชนไปหมดแล้วจะเอาอะไรอีก เอากับหล่อนครั้งเดียวฉันไม่อิ่มหรอกนะแล้วยิ่งหล่อนทั้งสด ทั้งสีชมพู ชลกรเลียริมฝีปาก ฉันอดใจไม่ไหวหรอก มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นอีก เหรอ ชลกรหัวเราะกับท่าทางแข็งกร้าวของภริตา งั้นมาดูกันว่าฉันจะเอาหล่อนได้อีกหรือเปล่า ไม่นะไม่ หมดทางจะต่อกรกับพญาอินทรีอย่างชลกรนกน้อยผู้ไร้กำลังจึงต้องตกเป็นอาหารโดยปริยาย ชลกรเอาแต่ใจและรุนแรงจนภริตาร้องไห้ไม่หยุด แม้เซ็กส์จะทำให้หล่อนเสียวซ่านจนร้องครางอย่างกับโสเพณีแต่ก็เป็นไปเพราะความชำนาญและการหลอกล่อของชลกรทั้งสิ้นภริตาปิดเปลือกตาลงได้อย่างสนิทก็ตอนฟ้าใกล้รุ่งก่อนลงสู่ห้วงนิทราหล่อนได้กลิ่นบุหรี่ลอยเตะจมูกแม้เหม็นจนจะอ้วกแต่ภริตากลับไม่มีแรงแม้แต่จะเบือนหน้าหนี คุณมรกตแปลกใจที่ไม่เห็นหลานสาวออกมาใส่บาตรอย่างเคยแต่ก็คิดว่าภริตาคงเหนื่อยจากงานเมื่อคืน มีอะไรหรือเปล่าคุณกฎ ชัดชาติถามเมื่อขอตัวไปดูยายตุ๊กตาหน่อยนะคะ เป็นห่วงแกแปลกๆคุณชัดชาติเลิกคิ้วแต่ก็พยักหน้ายังไม่ทันที่มรกตจะเดินพ้นเขตเรือนใหญ่คนที่ภรรยาเป็นห่วงก็เดินเข้ามาในบ้าน คุณป้า ใหญ่ตุ๊กตาป้ากำลังจะไปดูเราอยู่พอดีไม่เห็นออกมาใส่บาตรภริตาก้มหน้างุดและกระชับผ้าพันคอให้แน่นขึ้น หนาวเหรอลูกทำไมใส่ผ้าพันคอล่ะ มรกตถามอย่างเป็นห่วงแต่มันกลับกระแทกใจภริตาเขาอย่างจัง ค่ะ เมื่อคืนตุ๊กตาคงตากน้ำค้างเยอะไปหน่อย จริงด้วยเมื่อคืนลมแรงแถมงานก็เลิกดึก งั้นเดี๋ยวป้าไปหาอยู่หายามาให้หนูกินนะ ขอบคุณค่ะคุณป้าภริตาเดินไปนั่งอย่างที่ประจำคุณชัดชาติมองหลานสาวภรรยาแล้วขมวดคิ้วไม่ถึงห้านาทีลูกสาวตัวดีก็เดินเข้ามานั่งฝั่งตรงข้ามกับภริตา ขอกินข้าวเช้าด้วยคนสิพ่อ ชัดชาติขมวดคิ้ว คิดยังไงมากินข้าวบาทนี้ ไม่คิดยังไงแค่อยากกิน ชลกรยักไหล่มองภริตาไม่วางตาแม้เจ้าหล่อนจะก้มหน้างุด คุณชัดชาติมองการกระทำของลูกสาวแล้วเห็นลางบางอย่าง ไม่ได้ก่อเรื่องอะไรใช่ไหมเจ้าชน ชลกรมองหน้าบิดาแล้วหัวเราะในลำคอ อย่าหาเรื่องนะพ่อ ฉันไม่ได้จะหาเรื่องแกแต่คนอย่างแกอยู่ที่ไหนก็บรรลัยทุกที่ คราวนี้ชลกรหัวเราะเสียงดัง ช่างเป็นพ่อที่รู้จักลูกตัวเองเหลือเกินเรื่องดีๆไม่จำจำแต่เรื่องเลวๆ ไอ้ชน คุณชัดชาติทุบโต๊ะภริตาสะดุ้งเหล่มองชลกร คุณชาติคะ ดีที่มรกตวิ่งมาห้ามศึกซะก่อนชลกรมองภริตาที่รับยาจากมรกตด้วยความสงสัยแต่ไม่เอ่ยปาก จัดสำรับเถอะ คุณชัดชาติพูดกับแม่บ้าน ทั้งสี่กินอาหารมื้อเช้าอย่างเงียบๆมีการสนทนาบ้างส่วนมากก็จากมรกตกับชัดชาติชลกรดูเจริญอาหารมากผิดปกติส่วนภริตาก็เอาแต่นั่งเงียบ ว้าย ภริตาสะดุ้งช้อนกระเด็นหล่นลงพื้นหล่อนลุกพรวดมองชลกรตาขวาง มีอะไรเหรอหนูตุ๊กตา คุณชัดชาติถามแต่ลอบมองบุตรสาวไปด้วย ผีเข้าเหรอร้องไว้จนฉันตกใจ ชลกรยิ้มกวนเมื่อครู่เธอยกเท้าสะกิดขาภริตาเล่นไม่คิดว่าหล่อนจะทำกระโตกกระตาก เปล่าค่ะตุ๊กตาไม่ได้เป็นอะไร แน่ใจนะลูก มรกตถาม ค่ะแต่ว่าตุ๊กตาขอกลับห้องก่อนนะคะ รู้สึกไม่ค่อยสบาย จ้ะเดี๋ยวป้าไปส่ง ไม่ต้องค่ะตุ๊กตาไม่รบกวนคุณป้าค่ะ ภริตาพูดแค่นั้นแล้วหันหลังเดินเลี้ยวกลับไปยังห้องของตนหล่อนล็อกประตูแน่นหนากว่าครั้งไหนๆส่วนคุณชัดชาติก็มองลูกสาวตัวดีด้วยความสงสัยคล้อยหลังภรรยาจึงได้เปิดปากพูดสิ่งในใจ แกไปทำอะไรหนูตุ๊กตาไอ้ชน ชลกรเลิกคิ้วมองบิดาก่อนยักไหล่ เราคิดว่าทำอะไรล่ะ ไอ้ชนแกอย่ามาเล่นลิ้นนะ ชนจะทำอะไรได้แต่ถึงทำยายตุ๊กตาเสียกบาลก็ไม่ท้องหรอก คุณชัดชาติเลือดขึ้นหน้าทุบโต๊ะเสียงดัง ไอ้ลูกเวร ให้พรแต่เช้าอีกแล้วสาธุดีปะเนี่ย แกนี่มัน คุณชัดชาติไม่รู้จะสรรหาคำพูดใดมาด่าลูก โธ่จะด่าอะไรก็ดูตัวเองด้วยนะนี่ลูกบังเกิดเกล้าเลยนะได้เชื้อพ่อมันเต็มๆชัดชาติสะอึกเพราะชลกรเหมือนเงาสะท้อนตัวเขาเมื่อยังหนุ่ม จะบอกอะไรให้นะพ่อพ่อไม่ต้องกลัวเมียเด็กของพ่อจะเสียหายหรอกเอากับชนกี่รอบยายเด็กนั่นก็ไม่สึกไม่หรอเพราะชนไม่ใช่ผู้ชายอย่างพ่อ ชลกรยกยิ้มมุมปากลุกขึ้นปลายตามองมรกตที่ยืนตัวแข็งอยู่ตรงหน้าก่อนเดินผิวปากออกจากเรือนใหญ่ไป นี่มันเรื่องอะไรกันคะคุณชาติ มรกตร้อนใจถามเสียงสั่น เฮ้อ คุณชัดชาติได้แต่ถอนหายใจ ผมขอโทษนะคุณกฎ คุณชนเธอทำอะไรยายตุ๊กตา ชัดชาติมีสีหน้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกท่านถอนหายใจออกมาหนักๆหลายรอบ ท่าทางไอ้ลูกตัวดีของผมจะปล้ำหลานสาวคุณทำเมีย อะไรนะคะ อะไรนะคะ มรกตมึนงงและตกใจหล่อนหายใจกระชั้นถี่ค่อยๆนั่งลงที่เดิมมองสามีด้วยคำถาม ผมจะพูดยังไงดี พูดอะไรก็ได้ค่ะที่มันทำให้กฎเข้าใจ มรกตเสียงแหลมจนชัดชาติสะดุ้ง คุณบอกว่าลูกสาวคุณทำอะไรหลานสาวกฎนะคะ คือว่า ไอ้ชนมันปล้ำหนูตุ๊กตา บ้านั่นผู้หญิงนะคะ ก็ผู้หญิงนั่นแหละ หลังจากนั้นมรกตก็นั่งเงียบฟังสามีพูดจนจบท่านทิ้งกายกับเก้าอี้ ผมขอโทษที่เลี้ยงลูกไม่ดี ถึงลูกคุณจะไม่ใช่ผู้ชายแต่แบบนี้กฎไม่มีทางยอมคุณชนต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบ เสียงเคาะประตูรัวๆทำให้คนในห้องผวาภริตามองหาอาวุธแต่เสียงที่ดังขึ้นทำให้หล่อนเบาใจ นี่ป้าเองตุ๊กตาเปิดประตูให้ป้าหน่อย ค่ะคุณป้าภริตาหยิบผ้าพันคอกลับมาพันอย่างเดิมก่อนเลื่อนโต๊ะทำงานที่นำมาขวางประตูออก คุณป้ามีอะไรหรือเปล่าคะ มรกตสำรวจทั่วห้องหลานสาวแล้วสะดุดตากับโต๊ะทำงานที่วางอยู่ข้างประตู ทำไมมาวางมันตรงนี้ล่ะ เออคือภริตาอึกอักคิดหาคำตอบไม่ทันเพราะไม่คิดว่าคุณมรกตจะมาหาปุบปับแบบนี้ กลัวใครบุกเข้าห้องเหรอภริตาขมวดคิ้วมองมรกต เรื่องเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นภริตาเบิกตากว้าง คุณป้าอุว่าอะไรนะคะ เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นคุณชนทำอะไรหนูภริตาหน้าซีดก้มหน้าไม่กล้าสู้สายตามรกตท่านกระชากผ้าพันคอออกร่องรอยที่ชลกรทิ้งไว้ยิ่งทำให้ท่านเจ็บปวด คุณชนเป็นคนทำใช่ไหม มรกตลูบไปตามรอยจ้ำที่คอและลาดไหล่ของหลานสาวภริตาน้ำตาร่วงพยักหน้า คุณชนอยู่ที่ไหน ภริตาสายหน้า ป้าไม่ยอมยังไงคุณชนก็ต้องรับผิดชอบ โครม แผ่นผ้าใบที่ชลกรกำลังร่างรูปกระเด็นห่างไปเกือบเมตร เฮ้ย ชลกรลุกขึ้นยกมือจะต่อยคนตรงหน้าแต่ชะงักไว้ทัน อะไรวะทำบ้าอะไรของแก ชลกรโมโหปาบุหรี่ลงบ่อน้ำข้างตัว คุณชนทำกับยายตุ๊กตาแบบนี้ได้ยังไง ชลกรปลายตามองภริตาที่ยืนตัวลีบอยู่ข้างหลังมรกต ฉันทำอะไร ชลกรนั่งลงที่เดิมจุดบุหรี่สูบแล้วพ่นควันลอยฟุ้งมรกตโกรธจนตัวสั่นหล่อนคว้าบุหรี่แล้วปามันไปไกล นี่แก ชลกรชี้หน้าเอาเรื่อง คุณชนปล้ำยายตุ๊กตา ชลกรนิ่งไปก่อนระเบิดเสียงหัวเราะ ไร้สาระน่ะ คุณต้องรับผิดชอบฉันไม่มีทางยอม จะให้ฉันรับผิดชอบอะไรหลานเธอมันสมยอมเองต่างหากเมื่อคืนทั้งแอ่นอกแอ่นสะโพกให้ฉันทั้งเลียทั้งดูดฉันไม่ได้ปล้ำยายตุ๊กตาเสียกบาลนี่สักหน่อย มรกตกำมือแน่นหัวใจปิ่มจะขาดร้อนๆสงสารหลานสาวจับใจ แล้วที่จะให้รับผิดชอบนะอะไรจะให้ฉันแต่งงานกับหลานสาวเธอเหรอ ใช่ ชลกรและภริตาตกใจนิ่งงันไปทั้งคู่คุณชนต้องแต่งงานกับยายตุ๊กตา ประสาท